น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักสุผู้สุคนเป็นหมู่สุมือเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ <laughs> คุยกับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเบิ่ง งาม งามขนาดเนาะ เก็บเห็ดดำต่อจ้ะมื้อนี้จัดเงาๆเต็มๆเลยเด้อ เอาแบบ ฟินๆไปเลย เห็ดดำกับพ่อมีให้ได้เล่มอยู่นี่เห็นบ่ ตัวนี้แล้ว ทรงบ่สมบูรณ์ อุ้ยทอผูงเห็นบ่ คอย หมอพับเพียบเก็บเลยเด้อ มันกำลังขึ้นพี่น้องเห็นบ่ กำลังขึ้นงามๆเนาะ เพีย เห็ดดำขาเหลืองจ้า เหลืองอุ้ยหุยเลย ปะอุ้ยหมองหันงามค่ะพี่น้อง สวยๆเลยอ่อนๆสวยๆเลยจ้ะ ดอกไงเนาะ น้ำปลาในทางดอกไง มองมาเห็นเกาลัดจ้า โอ้ย ข่อยอุตส่าห์แนมเห็นเจ้า มันขึ้นล่าจ้า สีสวยมากเลยสีสมอุ้ยถ้าเบิ่งขาเด้อพุ่นนะโอ้ย พี่น้องเอ้ย ไอ้ยะขาแม่อวบมาก อุ้ยตาแสบผัดกะเพรา ผัดกะเพราแซ่บๆ นี่ ขาโอ้ย บ่ได้ขาซ้ำ อยู่ในหลืบจ้าคอยกันแนมเห็นเจ้าอยู่เด้อในหลืบนี่ นี่ นี่ สวยนะเนี่ยเราอ่ะ อืม ดอกน้อยๆก็เหลืออีกหลายอยู่พี่นะ จงไว้สักขนาดเนาะดอกน้อยๆเผื่อเรามารอบหน้าเราได้มาเก็บ เนาะ แต่นี่มันก็ ใหญ่พอเก็บได้แล้วได้นี่ ได้ฝนแล้วก็สิเกิดมาเรื่อยๆดอก สิไปเก็บมากับหมายังวะ สิเต็มกระตา หวังว่าสองดอกนี้จะไม่ทำให้เราผิดหวังบ่เห็นให้ผิดหวังดีจ้ะพี่น้อง งามหลาย ตุปุอยู่ อาหันมาเห็นหนังไก่อีกดอกหนึ่ง ไงพวกเก็บได้แล้ว จัดเลย ถาก ลูกถาก ที่ละพี่น้องจ๋าเห็ดดำนะจ๊ะเห็ดดำ ดำสมซื่อเลยนี่เห็นบ่นี่ ลังเทือก็ดำสมซื่อเลยจ้ะ เห็ดดำ <laughs> ดำคักดำแน่เจ้าก็ได้ พุ่นนะหลายอยู่ได้อนี่ เห็นบ่ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยจ้ะ ดอกใหญ่ๆเนาะ เห็ดรวมสามปีวันนี้โอ้โห พอได้แกงอยู่เลยหมอแกงพุ่นละ หันแกงกินผู้เดียวนี่เลยอิ่มพุ่นละ แต่ว่าก็สิได้แกงหมอใหญ่ๆแจกหมู่แจกพวกคือเก่าจ้ะ แจกเพื่อนร่วมงานนะคะ ว่ามีคนไทยสองคนจ้ะอยู่อันในแผนกแพทย์เนาะ <laughs> แต่กี้มี มีสองคนแล้วก็เพิ่มมาอีกคนนึง จ้ะอุ้ยดอกนี่งามค่ะพี่น้องเอ้ยคุณนะดอกอวบงามมากจ้ะ สวยๆเลยค่ะ เนี่ยโอ้ยขอหยุ่มนะจ๊ะ คุณนะ งามงาม ของใดมันซุ่มมันก็เกิดอยู่จ้ะ เห็ดดำ สวย โอ้โหงามมาก <laughs> สวย สวยงามตามท้องเรื่องเห็ดหนังไก่ก็มีคุณนะ เห็ดหนังไก่ หลายดอกคือกันเด้อเนี่ย โอ้ยเกิดทั้งเห็ดดำเห็ดหนังไก่ปนกันนี่นี่เห็ดดำโอ้ยแต่ว่าส่งเน่าแล้ว สละเห็ดหนังไก่เขาเห็นอีกอยู่ นี่ ทั้งเห็ดหนังไก่ทั้งเห็ดดำเลยจ้า หมาน ขันว่าแต่ออกปลาเนาะมันก็มีให้เก็บมาแล้ว ขันเจ้าว่าขี้ข้าน ขี้ข้านเห็ดกับโบแลนมาหาแล้ว เลยไม่ได้จังใดนี่สองดอกสามดอกนี่โอ้นั่นพังซ้ำเอ้ยมาดามเอ้ย ขายาวสวยมาก เพียเต็มอยู่ งามขนาดพี่น้องเอ้ย ยังไม่หมดนะจ๊ะ พี่เล่มเก็บเล็กผสมหน่อย จะได้หลายเองเนาะ ขาอวบเป็นตะนายเลย เสียงคือกังข้าเจ้าขนตนอุ้ยหมองนี่แม่พี่น้องอุ้ยดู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  ปุ่นนะซาบลาบอยู่ปุ่นนะปุ่นนะปาดติโถโอ้ยงามหลายงามหลาย ไปไปเก็บเก็บ โอ้ยสมาหมานทักแต่บัดนี้ หืม ซาบลาบอยู่เจ้าเอ้ย มึงไปละสวยมากเลย เห็ดดำ แต่จังสีมันก็เก็บง่ายแล้วจังสีข่อยก็เก็บงามได้คือกันเห็นบ่ นี่เป็นแปลนนะสินี่ นี่ ข่อยก็เก็บงามได้อยู่ นี่หยุมมาเลย มือหยุมสยาง สมัยเก็บเห็ดดำใหม่ๆโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ขัดใจ ขัดใจวัยรุ่น <laughs> คอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหว <laughs> ไอจีว่ามันไอจีอันคอมเมนต์สะเทือน <laughs> ส่องสะเทือน มาดามเก็บเห็ดดำพ่อแม่พี่น้องรับบ่ได้ <laughs> พังมุนอุยปุย ซุมือก็เริ่มงามแล้วล่ะจ้ะ มันก็บ่มีผู้ใดดี perfect ดอกเนาะเห็ดใหม่ๆมันก็ เก็บไปเรื่อยๆมันก็พัฒนาไปเรื่อยจ้า บอกคุณนะ เฮ้ยงาม กว่าสิได้เฮ็ดเป็นสองคลิปนั่นล่ะมื้อเจ้า มันหลายอยู่คุณนะ สุดยอด มันสิยาวโพด ผู้ลางคนก็สิเบิ่งบ่จบมันนะก็สิว่าโอ้มันยาวไป อันแบ่งเป็นสองคลิปหมู่เจ้าก็ยังว่าเออ เบิ่งตัวนั้นบ่เบิดแต่ก็เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งจังซี่นะ แม่นบ่ล่ะ ยาวไปก็บ่ดีสั้นไปก็บ่ดีคลิปก็ได้ เฮ็ดหลายอยู่จ้ะ เป็นตับๆแต่ว่าก็เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนพุ่นนะยาวไปหอดพุ่นพุ่นนะเห็นบ่ พุ่นเต็มอยู่ ไปเอาหมองเป็นแปลนก่อนเนาะ หามึงเจ้าไล่ตา มาเอาหนังไก่ก่อน <laughs> นี่มันสิลืม แนมเห็นไว้แล้วพอสิ เก็บเห็ดไอ้ดำแล้วพอสิไปเลย สิลืมเห็ดหนังไก่บ่ได้เด้ พี่อีกดอกหนึ่ง หลายดอกอยู่เห็ดหนังไก่ก็ได้ ดอกงามๆเลยเห็นบ่ สวยงามจ้ะ พูนหลายเติบอยู่ได้เนาะ เออมันอยู่เป็นแปลนสิมันก็เก็บง่ายอยู่ได้พี่น้อง ก็ถอนง่ายอยู่ แต่คันมันอยู่น้ำหยาหลายๆเนาะโอ้ย ใส่สิใบหญ้าเนาะ พิถีพิถันเก็บเห็ดดำ เว้าหลายบ่ได้ เดี๋ยวเห็ดสิเละ <laughs> มันสิมุน <laughs> อิ้ว บัว งามๆเขาก็เก็บเป็นนะ มาดามเราเฮ็ดเป็นไทใด แล้วแต่อารมณ์เรา แล้วแต่จังหวะของเห็ด บ่แม่นแล้วแต่อารมณ์ ว่าแต่พ่อเห็ดได้เก็บเห็ดอารมณ์ดีเบิ่นนั่นล่ะ มันแล้วแต่จังหวะของเห็ด เห็ดเกิดเนาะ แล้วแต่หม่องที่เพิ่นเกิดว่าเพิ่นเกิดลักษณะใด โอ้พี่เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อนะดอกอุ้ย อวบค่ะ คุกเข่ากันเลยทีเดียว คุณน่ะหมู่เจ้าเบิ่งเด้อคุณน่ะเห็ดที่เฮาบ่ต้องการนะคักไทย ขึ้นหลายคัก เฮ้ยงามขนาดเลยจ้ะ สวยมากค่ะเห็ดดำ ดอกงามงามพี่น้อง พุ่น สวยบ่ล่ะ ยุงตอม เก็บแบบใจเย็นเลยจ้ะ เย็นสุดๆเลยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ค่อยๆค่อยๆข้านเอาพุ่นเด้อ แมง แมงวันก็มาตอม เอา ขาดซ้ำ อุ๊ย ดึงหญ้าหญ้าบาดมือ ปานเก็บเห็ดปวกไก่หน่อย แต่เห็ดปวกไก่หน่อยเก็บยากกว่านี้เติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดความสะอาดก็ยากตัวนั้นตัวนี้ก็ตัดขาแล้วก็แล้วดอก เห็ดหนังไก่ยังเห็ดยากกว่าอยู่ หนังไก่มัน มักมีผิงเงียแทรกเข้าไปในดอกเห็ด เพราะมันเป็นเห็ดที่ละเอียดอ่อนเห็ดก็เห็ดแบบกรอบนะแม่ มันก็เลยง่ายต่อการที่ ผิงเงียอหย่างสิเข้าไป แทรกเข้าไปในโตเพิ่นเนาะ <laughs> โอ้ยฟินค่ะพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ ไล่ๆเก็บไปยังพันเดี๋ยวเบิดจะกลุ่มกลุ่มน่ะมัน เพชรเก็บอ้อมเล่าอยู่นี่เพราะว่าอย่างมันมันใหญ่งามอยู่แต่มันอยู่ในหญ้าไหม ทำใจก่อนเดี๋ยวสิพาหมูเจ้าเอา แบบใดประมาณใดอย่างสันนะเก็บอ้อมเล่าก่อนนะ เก็บอ้อมกลุ่มใหญ่นะ เก็บวนอยู่เนี่ย เอาเห็ดข่อยนั่นบ่ อวบอวบเห็ดดำ ยุงก็มาตอมดีคัก เนี่ย พามาเจ้าเก็บอ้อมเล่าอยู่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยกลุ่มใหญ่เลยเนี่ยมา พามาเจ้าเอาเล่าได้บัดนี้เด้อ เอาได้บ่ได้เนาะจังใดเนาะ โอ้ยตัวนี้นี่ห้อยผู้ใดเหยียบนี่ ห้อยคนเหยียบไหม เป็นหยังเอาตัวนี้ ห้อยข่อยบ่เหยียบเมื่อกี้ห้อยเหยียบใหม่ๆ ข่อยแล้วบ่ย่างเหยียบเรา <laughs> แมนอยู่บ่ สิแมนแพทย์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยตะของนี่แหละย่างเหยียบ แนมบ่เห็นเห็ดเมื่อกี้ ว่าแมนย่างผลแล้วเนาะ เฮ้ยน่าสงสารเพีย เอ้ย นี่ เห็นที่ละพี่น้องจ๋า งามขนาดเลย งามขนาดเลยเจ้า หญ้าออก เริ่มแก่แล้วตัวนี้แข็ง ขาแข็งขาบ่ค่อยกรอบปานใด เพราะว่า รู้เลยว่าเราแก่แล้วนะขาเราแข็ง นับหักพี่เงียออกเลย ขอบคุณหลายๆพ่อพี่น้องที่มาเก็บเห็ดเป็นหมู่มาดามสุเหมอเด้อจ้ะเด้อ มาดามก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักสุผู้สุคนเป็นหมู่สุเหมอเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ <laughs> คุยกับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเบิ่ง งาม งามขนาดเลยจ้ะ ใหญ่เต็มที่ ปุ่นนะ ขาเรา สุดยอด หัก หัวหัก โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเห็นบ่ ในที่สุดก็เก็บ ได้เรียบร้อย วันเดี๋ยวเบิดดีได้นี่เก็บให้มันเบิดเนาะ เอาให้หมดจ้ะ เล็มเอาให้มันเบิด คอยบ่ค้างคาใจ เฮ้ยสุดหมาน สุดยอดเลยพี่น้อง มีอีกบ่ ยังไม่หมดแค่นี้จ้าพี่อีก โอ้ยเพีย ดำงามคักเนาะ สีสวยมาก ขายาวมาก ปาดหมองนี่คือ คือยาวงามแต่พี่น้องเบิ่งเด้อคุณน่ะ สวยมากเลย สุดยอดเลยคุณน่ะ เน่า เน่าเขาก็บ่เอา หญ้าบังเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย นี่ดึงออกมาให้เบิ่งแล้ว เพราะว่าท่านดึงหญ้าออกมันก็สิถืกดอกเห็ดคักอะนะดอกเห็ดกรอบกรอบ กรอบมาก ดอกเพิ่นกำลังอ่อนๆนะเพิ่นเลยกรอบคัก ดอกเหลืองๆซะละ อุ้ยงามขนาดเลย สวย เห็ดดำสวยมาก เนี่ยเลี้ยงกันสับหลาบเลยนะเจ้า งามขนาดเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บดงลอยล้านดอกอยู่ เห็ดดำ ดอกน้อยเพิ่น พุ่นนะทั้งไตพุ่นอีกเนาะ กำลังสิขึ้น หยุมแล้ว <laughs> กำลังสิขึ้นแต่ทั้งนี้หยุมแล้ว หมด โอ้ยงามเห็ดในกระตา เบิดละไป หมดหรือยังคะ สงสัยสิเบิดซ้ำนี่แล้วล่ะ เบิดแล้วอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ ไปเว้ย เจ้าว่าจังไดคะนี่ ไปแล้วขอบคุณทุกแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า หมานหมานคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันมันย่านคลิปเงาแล้วเห็ดเป็นสองคลิปคลิปทั้งแต่นั้นเป็นเห็ดหนังไก่กับเห็ดผึ่งหวานกับเห็ดเกาลัดเด้อแต่ว่าคลิปนี้นี่เห็นบ่ เห็ดดำล้วนๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไป อยู่ดีไม่แห้งสุภูสุขคนจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะแล้วนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ MADAM HED MUSHROOM ทาง YouTube และแฟนเพจนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า